พี่น้องทุกกคนพอกันเสาร์นีกับวันที่สิบแปดพูสผ้าหกหาได้จ้าในเวลาดีซีพี่น้องเข้าขึ้นมาเข้ากับพอเลยจ้าเด็กใครให้เราโงข่ขาวจ้าพี่น้องทำงามเลยจ้าอู้พี่น้องเองอู้ัดขึ้นว้ ำกับโหมเนี่พี่น้องเลยน่าหามเลยหาตีซีหอตดตีซีนี่พี่น้องขมาสวยนี่พี่น้องตีซีนี่มาอหอดไฟเปน็นฮู้ดูนะป่า ออหลอใหม่หอีกบ่าคือละหกหอกง,งามเลยจ้าค็ดละหกเนี่ยห้นหงอกเหลืองนีง่ดีไข่หนึ่ง

พี่น้องมาผ่อหมูเห็ดผงแดงหน้อยจ้าดอกกำงามเลยจ้าเสียบด้ยจ้าเห็ดผงแดงนี่ยามปุดๆด,ด้วยพี่น้องกำลังดอกงามเลยเสียบพ,พี่น้องยังงามๆพี่น้อ,อาง,งา หุ่นหลอกหนึ่งเดยวะเลยหวานกันอนุ้ยพี่น่องคนน่ะห้ามขับคนน่ะมันมาเด้อวันนี้ก็ได้พี่นอ่อ,นอ,นองม,องมาปลานนนเห็ดผงแดงอยู่นะแต่ว่าเฮ็ดละง่งกับสีออกี่ดอก ขเสริมพี่น้องเ้ยบัดถนันดยังที่ดิคช้หมดเลยแต่ข้างงาๆเลยพี่น้องพีหงราอก่มากไม่อยงมัดจอด้วยพี่น้อง ในกระดองมันงูขาวจ้าหนอนนั่เดี๋ยวพี่หน่อหังขึ้นออกเลืก Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy cho kênh Ghiền Mì Lóng ngói nhỏ mình. cho mình. Cân mùi. Mùi hết từng đáng lập nó. Phi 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 phi. Phi phi phi. Phi phi đen Phi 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 phi. Phi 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 có mua hết thùng đen đấy bạn thử hết ngủ cái lượm hàng đấy phi tên con không buồn cứ cái mặt thế nhớ được

放松点。对。<装> ่ั้งข้้งหลังนั่งแโกรดดานี่นี่นี่เออเออนี่อกเออเรนีเรียพี่น้องเ่นี่างไก่้างมาเลวมาเลีพี่น้อง เรียงจ้าเห็ดไข่ดงจ้ะพี่น้องิ่งปนเสีบได้จ้ะมีดอกนึ่งข้าวจ้าเห็ดหลังเขียวจ้า Cô nhai cha, có sống đỏ không ta nè Không ạ Cô nhai nè Ủa, bọn này để. Để. Để ta đọc, bụi ai khám Hết lăng chiều ý rồi cha Đây, bọn đỏ Đây, có bụng bụng Bụi ai xứng thì nó bộ đại nó cười bộ đại bộ đại nó bộ đại lăng cha lăng kiểu cha hết thao điên cha cũng được khá là cha Hãy ไปเนี่แหละพี่น้องตสัตว์จ้ะพี่น้องดอกนึงน่งจ้ะเนี่กอหยาเลยกอใหญ่จ้ะพี่น้องดอกง,งามเลยไปต่อหัวดอกเลย นี่เนาะนี่ดิพอดีครับเออดอกโจมมัน

ไม่ยังกดัดในตัวดอ,อกพี่น้องเอ,อ้ยออกเป็นตื้นต่นนออองยพ,ยพี่น้องเลยออกข้ามหน้าเลยจ้ะโออไหนดอกพื่อเรื่อยเจ้ะพี่น้องมุมเดียวๆดีนะจ้ะพี่น้อง มันแปนะพี่เด,ด,ดีย๋ยวนนอสแหัวหัวะเออยูได้ยูยมีเข้ามาปลาเห็ดกอด้วยจ้า

ตาพี anyway> anyway> ่น ouais> <to uh ้องมิเตเฮตกอเฮ้ดลงง่วงข้ากอดเลยมาไล่ดกพี่น้องเอาหมดไปปลาเฮดลยงงาจาออกข้างจะโดดจุ้ยพี่น้องงามเลยจ้า เรียบเรือเรือยุจ้าพี่น้องมันมานจา้านี่เด็เห<ฟ>มนบอลมีเมืองเมืองเมเนเม,นมนีนเห็ยนมาเป็นคนบีเฮดถิมพี่น้องเอ้ยกิเทียมันลิงนี่เฮดทิมรครอเกเล่ลิงมันนึ่งวา่าหมากใหม่นะดีถิิมนี่ในนี่้ยเดี๋ยวเดกๆ,ๆเอาตาตัอน เห็นหอดโตมันได้พี่น้องนี่ไม่ใช่ไหนตัวเจ้าสามสีมันยังมาหมากใหม่นะมันเป็นเรื่องแดงนี่เนาะเครื่องเครื่องหมากยางอู้กำลังหลอกพี่น้อนอันน้อเก็บเอาหมดละเลดกําลังเล็ดกัวกำลังออกอ่ะเป็นช้องหลอกใช่ไหมเข็มต้องับ นเข้าโตกนี่อุ้ยคับละพี่น้องเฮ็ดโกนออกคัก,เ,าากเห็น้ามาหา็ห้ตัจ้ากตะได้เฮ็ดรงงยุ่งจ้าเฮ็ดถึงแดงกระไดอยู่เป็นเฮ็ดรวมนะจา้าเป็นกระตาะพี่น้องเป็นแดงๆอยู่นลายลายเสือแล้วพี่น้อง ดอ,อกซีสวยเลยแกงหวานดีเือได้พี่น้องเฮ็ดกอใหญ่ไงเนี่นพี่น้องดันไปตองขึงพี่หน่ะหนอกงามคักอือเอาไปฮาม,มากระมานคือเกา่าพอด่ายยูเนาะงเออพอด่ายยูพี่น,น้องหนูเฮ็ดปิอ้าวคนก,กับตกวแข่งพี่น้องเอ้ยคน มาได้กับฝนตกหน,น,นัมฝนพญาค้อนฝนตกหนัมพญาค้อนครับรถไปเป็นพระลานหินพี่น,น้องนะตกชูหมื่ฝนกระได้ เห็นเรางูแดงพี่น้องพนกับต้มข่าพี่น้องเอ้ยโมเกล่ะกระน้างพนกัขีดินใคเห็นเรางูแดงบัวไเลยตัวเี้เหนูเลี้ยงมัยเลี้ยงหรือเปล่าเลี้ยงใช่จำหนึ่งแล้วเนใหไงดอกจำนี่ละพี่น้องเลยงกซี่อันนี้ซีสมซีแดงสวเียกงขลออยู่ แั้เป็นใครหนูกะทาเนรโอ้ยเหลือมงมเลยพี่น้อยนบอลม้อแหงเลยขวนเห็ยังแุ่เห็ดตรมเดือดเดือดเดือดว่ะเดือดแค่ไหนง

cái hệ thống của cao đẹp nó, ừ. Ừ, mày. Đồ, nó ừ. mà nó vlog nọ hm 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 nọ hm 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 มันใหญ่ไหญเให้เราเหงาเท้ามันถือฝนมันใหญ่ใหญ่มันก็ให้เลงอันเด้มันก็ใหดเถืองเถืองแดงพี่น้องมันถือฝนอันนี่ในในดอกนึ่งเดี๋ยวมองเดี๋ยวมองมองเลยถือฝนเราเป็นสีอื่นเลยเก็บไข่อีแดงพี่น้องเลยพออีกเดียวพี่น้องไข่ล้วนๆได้บานพี่น้องอู้ห่านเลย กงไหวบ่ได้นะพี่น้องเลยมันสีบ้านมก่อนมั้ยนี่ไหวคือพวนแนบ้านพวนตกแนบ้านนี่เว้ยมันเป็นอะไรพี่น้องงันขึ้นหยาบไน่เล่นีคือฝนแน่อันนี้แนบ้านนี้บ้านไหวเป็นยังไงไหวเนี่ยพี่หลวงมึงทําหลังสีออกเก็ออกอีกบ่นี่ก็เลื่อมบางแน่ได้บางหันพี่น้องโอ้ยเนาะ ให้ลงหกเขาดืมบางเป็นบางผู้บางหน่วยเนาะมันบางส่วนจันจ้าหกสีสมดอกมันก็ดอกพี่น้องรู้เป็นเฮ็ดจ้าเฮ็ดกอเฮ็ดลงหกเฮ็ดพึ่งแดงแล้วจ้าเอาเด็กกระตาหนึ่งจ้ามินี่เฮ็ดกะหาหญ้ากเก่าหน้ามินี่พี่น้อง พาล่อรุ่นมือต่อไปแล้วพี่น้องเข้าสี่ได้เฮ็ดบอเฮ็ดมันสีออกให้เข้าเก็บบอมอื่นสิกับป้านนเจ้าพี่น้องฝากกดไหลก้นแร์กดติดตามกดกระเดียงเกี่ยงเตือนคิปใไม่ใน,น,นเนื้อจ้าปิดการเข่ากะอำเภอน้าจิรวยจังหวัดอุบลปลาน้าจิรวยนเจ้าผู้พรานสูงเข้านี่ละขอบคุณในห,หลายเจ้า